ใหม่ Sharp คอมพิวเตอร์ไรซ์รุ่น Candy สีสันสุดชิค คลิกทุกไลฟ์สไตล์
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วง Modern Living Solution สูตรสำเร็จของชีวิตทันสมัยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมตลอดเดือนนี้นะคะ เราจะมีชายหนุ่มสุดหล่อมาเนรมิตอาหารอร่อยๆให้เราทานกันค่ะนั่นก็คือดีเจพี่ภูมินั่นเองสวัสดีค่ะ
เป็นสวัสดีครับ แหมแนะนำได้เท่มากเลยชายหนุ่มสุดหล่อเลยแหละครับ
ค่ะเห็นพี่ภูมินะคะก็จะนึกถึงดีเจภูมิเมนูนะคะซึ่งเป็นอาหารคลีนอยากให้พี่ภูมิเนี่ยอธิบายให้ฟังนิดนึงว่าคลีนฟู้ดเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่
ครับ คือจะ clean food เนี่ยมันตัวหลักๆเลยคือเราพยายามที่จะทานอาหารให้ได้ครบ 5 หมู่
อืม
แต่ว่าจะลดเรื่องของไขมัน แต่วันนี้นี่ขออนุญาตไม่ทำ
อืม
clean food กันเลยกันนะครับ ถือว่าเป็น cheat meal meal หนึ่ง
ค่ะ <laughs>
เอาแบบว่า clean food มาตลอดแล้ววันนี้ขอทานให้ครบ 5 หมู่แล้วก็อร่อยด้วย วันนี้เมนูของเรานะครับคือ Pipe rigate with Paprika Sauce นั่นเองครับ
อ๋อฟังชื่อแล้วดูน่าทานมากๆเลย
คุณผู้ชมครับหนึ่งในส่วนประกอบสำคัญของเราในวันนี้คือถั่วลันเตานะครับที่จะเพิ่มสีสันให้กับเมนูนี้สำหรับใครก็ตามที่เลือกซื้อถั่วลันเตาไม่เป็นเนี่ยผมมีทิปดีๆลองชมครับ
อืม
การเลือกซื้อถั่วลันเตานั้นจะต้องเลือกที่ฝักอวบ เมล็ดในฝักอยู่เต็มฝัก ไม่แตก เมื่อซื้อถั่วลันเตามาแล้วก็ให้รีบนำไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วแช่ไว้ในตู้เย็นทันที เพื่อคงความสดค่ะ
มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า จะใส่ทุกอย่างรวมกันหมดเลยใช่ไหมคะ
นี่ก็ไปเลยก่อน ใช่ครับ
ค่ะเราจะใส่น้ำไปนะคะที่ขีด 3 ค่ะ แล้วก็ตั้งเป็นโปรแกรม Mix Rice ค่ะพี่ภูมิจริงๆแล้วเนี่ยการมีเครื่องครัวดีๆนะก็ช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็ทำให้การทำอาหารเนี่ยสนุกขึ้นเยอะเลย
ใช่
อย่างหม้ออุ่นทิพย์คอมพิวเตอร์ไรซ์เครื่องนี้นะคะ นอกจากจะทำอาหารที่เราทำเมนูพาสต้านี่นะ ก็ยังทำข้าวสวย ข้าวเหนียว ข้าวกล้อง ข้าวต้ม โจ๊กก็ได้นะ
โอ้โห
นอกจากนั้นน่ะขนมอบเค้กก็ยังทำได้ด้วยถือ
พี่ว่ามันเหมาะมากเลยนะสำหรับพวกไลฟ์ส้ไตล์ของคนเมืองรุ่นใหม่นะครับเพราะว่า
โอ ค่ะ
สมัยนี้เราอยู่ในคอนโดในอพาร์ตเมนต์อาจจะไม่แบบมีเครื่องครัวใหญ่นะครับ
อืม แล้ววิธีการใช้งานนะก็ง่ายมากเพียงแค่กดปุ่มเดียวนะคะแล้วก็เลือกเวลานะสามารถตั้งเวลาล่วงหน้าให้ทำอาหารได้ถึง12ชั่วโมงด้วยค่ะ
แล้วสีก็เปรี้ยวมากด้วยนะครับ
สี candy ค่ะ
ใช่มีสีส้มด้วยนะฮะเอาล่ะตอนนี้ก็น่าจะได้แล้วเรามาลองดูดีกว่านะครับว่าพาสต้าของเรา
ใช่ ได้เลย ค่ะไหนเปิดดูซิ
ป๊าบ
เฮ้ยหน้าตาดูดีมากๆอ่ะแล้วทำยังไงต่อคะดีเจพี่ภูมิ
ดูดีนะ ดูดีนะ ครับผมตอนนี้เราก็เรียกว่าใส่
วิปปิ้งครีม
ingredient ที่เหลือเข้าไปนะครับวิปปิ้งครีมเข้าไป
ค่ะ
ครับผม
อ่ะโอเคเรียบร้อยเราทำยังไงต่อดีหูเห็ดแชมปิญองนี่เยอะมากๆเลยเดี๋ยวพี่ภูมิตักให้ฟินนะเพราะฟินชอบมากเห็ดแชมปิญองนะคะจริงๆมีสารอาหารที่ดีมากๆมีประโยชน์มากๆเลยเพราะว่ามีสารที่ชื่อว่าเลนติแนนนะคะช่วยยับยั้งสารต่อต้านมะเร็งนะคะแล้วก็เนื้องอกด้วย
ชอบไหม ครับผม
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่จดสูตรตามไม่ทันเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้นะคะที่ www.thaicity.co.th ค่ะ หรือว่าใครนะคะสนใจงาน DIY งานตกแต่งจานอาหารสวยๆแบบนี้ หรือว่าอาหารฟิวชั่นนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ค่ะที่ www.sharpvclub.com ค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ เรามีกิจกรรมพิเศษนะคะ สามารถให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาร่วมสนุกได้ค่ะ แค่คิดชื่ออาหารนะคะ แต่เป็นขอเป็นแบบหวานๆเลยหวานหยดย้อยเลย
อืม
เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ใช่ไหม
อืม อ๋อ
ก็อยากได้ชื่ออาหารหวานๆเนี่ย จากนั้นนะคะก็โพสต์ไปที่ Facebook ของเราค่ะ Sharp V Club ค่ะ จากนั้นก็รอลุ้นรับรางวัลไปได้เลยค่ะ เป็นหม้อหุงข้าวชาร์ปสี Candy นะคะ หรือว่า Gift Voucher จาก Central ค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับ